อาการอาเจียนในเด็กนะคะเป็นได้จากหลายสาเหตุมากๆเลยนะคะแต่เข้าใจได้อย่างหนึ่งเลยนะคะว่าอาการอาเจียนในเด็กเนี่ยมันไม่ปกติอยู่แล้วนะคะการอาเจียนโดยทั่วไปในกลุ่มเด็กเล็กนะคะจริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นแบบอาเจียนแล้วเด็กยังแบบว่าสบายดีเล่นได้นะบางคนก็อาจจะเกิดจากตัวหูรูดที่ยังปิดไม่สนิทนะคะกินมากเกินไปกระโดดโลดเต้นแล้วก็อ้วกออกมาอ้วกออกมาแล้วก็กินใหม่แล้วก็เล่นได้สบายดีอันนี้ก็เบาใจได้บ้างนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการอาเจียนเนี่ยมันอาจจะเป็นคลูนะคะมันอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกไปถึงการเป็นโรคบางอย่างได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นการอาเจียนแบบที่ผิดปกติค่ะที่เราพบกันบ่อยๆที่สุดเลยนะคะก็เป็นเรื่องของทางเดินอาหารใช่ไหมคะลูกอาจจะอาเจียนออกมาจากภาวะที่มีเรื่องของกระเพาะลำไส้อักเสบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะมีอาเจียนจากการที่มีอาหารเป็นพิษก็เป็นได้นะคะนะหรือว่าอาเจียนจากการติดเชื้อในระบบทั่วไปนะอย่างเช่นเป็นไข้นะคะเป็นไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่นะคะนะอย่างนี้ก็อาเจียนได้เหมือนกันนะคะหรือถ้าเป็นกลุ่มเด็กเล็กอาจจะอาเจียนจากการที่มีเสมหะเยอะๆนะคะนะติดเชื้อในปอดแล้วก็มีเสมหะเยอะไอไอแล้วก็อ้วกออกมานะคะก็เป็นได้เหมือนกันนะคะนะดังนั้นเนี่ยการอาเจียนเนี่ยมันต้องอาศัยการตรวจร่างกายนะคะแล้วก็การวินิจฉัยหลายๆอย่างร่วมกันนะคะนะบางครั้งนะคะการอาเจียนอาจจะเป็นจุดที่บ่งบอกว่ามันมีเรื่องของการเพิ่มขึ้นของแรงดันในสมองได้เหมือนกันนะคะอย่างบางคนเนี่ยมีไข้นะคะซึมปวดหัวนะคะแล้วก็อาเจียนพุ่งออกมานะคะอันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งที่บ่งบอกเรื่องของการติดเชื้อในสมองนะคะบางคนไม่มีไข้นะคะแต่ว่าอาเจียนอย่างเดียวนะคะอาเจียนแล้วก็ลูกก็ดูซึมๆนะคะบางคนเนี่ยเป็นเนื้องอกในสมองได้เลยนะอาการอาเจียนดังต่อไปนี้นะคะที่ต้องพามาหาหมอนะคะข้อแรกนะคะก็คืออาเจียนแล้วมีลักษณะของภาวะการขาดน้ำภาวะการขาดน้ำในเด็กเนี่ยเราสามารถดูได้นะคะอย่างเช่นลูกแบบปากแห้งไปหมดเลยตาโหลปัสสาวะแบบหกชั่วโมงแปดชั่วโมงไม่ได้ฉี่เลยเนี่ยไม่โอเคนะคะหรือถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยร้องไห้แบบร้องร้องร้องไม่มีน้ำตาออกมาเลยอย่างเงี้ยคือมันแห้งจนน้ำตาไม่ออกข้อสองคือกินอะไรไม่ได้เลยกินปุ๊บอ้วกเลยกินปุ๊บอ้วกเลยนะคะก็ต้องพามาหาสาเหตุละนะคะว่าเป็นอะไรนะคะข้อที่สามนะคะไข้สูงมากไข้สูงหนาวสั่นร่วมด้วยอันนี้ก็ไม่ธรรมดาละข้อสี่นะคะคืออาเจียนออกมาแล้วตัวอาเจียนอ่ะมันดูแบบโอ้โหเป็นเลือดอ๋อนะคะเป็นเลือดหรือว่าเป็นอาหารที่มีแบบพวกน้ำดีน้ำย่อยปนมันจะเป็นลักษณะสีเขียวๆเหลืองๆนะคะอันนี้ก็พ่อพอมาตรวจนะคะข้อห้านะคะนะอย่างเช่นอาเจียนแล้วน้องมีอาการแบบปวดท้องแบบปวดมากดูแบบทุรนทุรายแบบแบบปวดมากอันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่อาจจะบ่งบอกเรื่องของความผิดปกติในลำไส้นะคะข้อหกนะคะอาเจียนแล้วมีประวัตินะคะที่แบบอาจจะเมื่อเมื่อวานมีอุบัติเหตุนะคะรถชนหัวกระแทกตกเตียงอะไรพวกนี้นะคะที่เราอาจจะสงสัยว่าเป็นภาวะที่เพิ่มขึ้นของแรงดันในสมองนะคะ ข้อเจ็ดนะคะก็คือเด็กบอกว่าปวดหัวมากๆร่วมกับอาเจียนอันนี้ก็ต้องพามาตรวจนะคะเพราะว่าเด็กโตเนี่ยบางทีเขาอาจจะบอกได้ว่าเขามีอาการบางอย่างของลักษณะความผิดปกติทางระบบประสาทเนาะอย่างเช่นปวดศีรษะตาพร่ามัวมองไม่ชัดเดินเซนะคะ